ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ทีนี้ก็อยู่กับ อี พี สามนะ
ตุ๋มตุ๋ม
ดูดิเนื่องจากผ่านตรงนี้มาแล้ว โอเค เอ่อ ซึ่งจูตุนก็ผ่านไปตรงนั้นแล้ว นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม อยู่นั่นน่ะ <laughs> ผ่านไปตั้งนานแล้วอะ
เล่นน้ำสนุกจังเลย
อุ้ย
บุกน้ำลุยไฟ
<laughs> เออ คือแบบว่า
คิดว่านะที่
เดี๋ยวแอดพีกัน
ทีพีดีกว่า
ไปละไป
เนี่ย
เออ โอเค
โอ้ ห้ามโดนสีแดง
เออ ห้ามโดนสี
อ้าวห้ามโดนสีดำตรงไหน
อือฮึ อือฮึ
อู้ มันจัง
เออ
เดี๋ยวทำไมมันไม่เซฟให้อะ โอเค ไปตายละ
เฮ้ย โอ้ <laughs>
อ๋อเซฟให้แล้ว
โอเค เรียบร้อย
อืม
โอ้ยเออ เออ โห
โอ้ ทำไมของเราหายไม่หายไม่เร็วเลย
เออ